สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวต่อจากคราวก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวของฝรั่งต่างชาติที่เข้ามา อาศัยอยู่และใช้ชีวิตร่วมงานกับคนสยามหรือ คนใน ดินแดนเขตสุวรรณภูมิของเราตั้งแต่อดีตมานะคะว่าฝรั่งรุ่นแรกๆจนกระทั่งมาถึงสมัยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั้นมีใครบ้างหลายๆท่านเป็นคนที่พวกเราคุ้นชินกับชื่อนะคะแล้วก็รู้จักกันดี วันนี้มาฟังเรื่องราวต่อนะคะจากข่าวก่อน
พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คุ้นเคยกับหม่อมราโชไทย ก็คือหม่อมกระต่ายหม่อมราชวงศ์กระต่ายอิสลางกูลณอยุธยา ผู้ซึ่งเป็นร่ามร่ามไทยนะคะที่เขียนนิราศลอนดอน เมื่อคราวที่ หม่อมราชวงศ์กระต่ายเนี่ยเดินทางไปเป็นเอ่อ เป็นล่ามนะคะให้กับคณะราชทูตที่ลอนดอน เมื่อคราวที่ไปอังกฤษ ในช่วงปี สองพันสี่ร้อย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย คุ้นเคยกับตัวหม่อมราชวงศ์กระต่ายเนี่ยก็คุ้นเคยกับขุนขุนสิทธิ์นะคะขุนสิทธิ์เป็นบุตรคนหัวปีของ เจ้าคุณพญาพระคลัง ขุนขุนสิทธิ์ที่ว่านี้นะคะที่ถูกต้องก็คือ ชื่อหลวงนายสิทธิ์หรือคุณสิทธิ์หรือนายช่วงบุญนาคนั่นเอง ซึ่งต่อมาได้ ยศเป็นสมเด็จ เจ้าพญามบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ผู้สำเร็จราชการแทนในรัชกาลที่ห้าเมื่ออย่างรัชกาลที่ห้ายังทรงพระเยาว์อยู่ ขุนสิทธิ์นี่เป็นตั้งแต่บุตรคนโตของเจ้าสมเด็จเจ้าเจ้าพญาพระคลังนะคะ ก็เป็นบุคคลสำคัญที่ อยู่ในประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักกันดีนึงต่อมาท่านก็คือ สมเด็จ เจ้าพญามหาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากนะคะขุนสิทธิ์นี่ต้องเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวมีความรู้มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษอะไร คุณช่วงนะคะบุญนาคอยู่ในประวัติศาสตร์หลายช่วงหลายตอนมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เพราะว่าเนื่องจากว่าหมอสมิธสนิทกับ คุ้นเคยกับรัชกาลที่สี่แล้วก็คุ้นเคยกับสมเด็จพระปิ่นเกล้าสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้นคุ้นเคยกับหม่อมราโชไทยหรือหม่อมราชวงศ์กระต่ายซึ่งก็มีความสามารถทางด้านภาษาและก็เป็นล่ามไทยด้วย หม่อมราชวงศ์กระต่ายนั้นก็คุ้นเคยกับขุนสิทธิ์นะคะก็คือ เอ่อต่อมาก็คือนายช่วงบุญนาคนะคะแล้วก็สมเด็จได้ เป็นผู้แทนพระองค์ผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่ห้า นะได้ตำแหน่งสูงสุดเลยก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ นะคะเมื่อตอนที่รัชกาลที่ห้ายังทรงพระเยาว์ เอ่อเจ้าคุณพญาพระคลังเนี่ย ก็คือสมเด็จ เจ้าพระยาองค์ใหญ่หรือสมเด็จพระยาบรมมหาพระประยูรวงศ์ หรือคุณดิษฐ์บุญนาคท่านดิษฐ์บุญนาคก็เป็น คุณพ่อของคุณช่วงบุญนาคผู้ผู้ที่สร้างวัดประยูรวงศ์นะคะดิษฐ์บุญนาคนี่ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหา บรมมหาประยูรวงศ์เมื่อโตขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยหมอสมิธก็จะถูกส่งไปเรียนที่อเมริกานะคะ เพราะว่าในในบันทึกของท่านบางช่วงนะท่านก็จะพูดว่าครานั้นมารดาเลี้ยงมีความวิตกว่าถ้าจะให้บุตรเลี้ยงอยู่ในกรุงเทพต่อไป บุตรเลี้ยงนั้นก็จะขาดวิชาความรู้อันควรจะเป็นหลักฐานแก่บุตรในภายภาคหน้า นะคะต่อไป จึงคิดอ่านที่จะส่งบุตรเลี้ยงเนี่ย ฝากให้ไปอยู่ในบังบังคับของบิดามารดาของแม่เลี้ยง เพื่อจะได้เรียนวิชาความรู้ที่เป็น ท่าทางนำมาหากินได้ สักอย่างหนึ่ง และจะได้เรียนหนังสือเป็น เป็นราชการถ้าจะเป็นการชอบอารมณ์ ตามอารมณ์ของเด็ก ดังนั้นเนี่ยหมอสมิธเมื่ออายุสิบห้าปีนะคะในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านก็ถูกส่งให้ เดินทางไปเรียนต่อที่อเมริกาโดยการเดินทางของท่านเนี่ยก็จะออกจากกรุงเทพ เดินทางไปสิงคโปร์ก่อนนะคะอ้อมเกาะสิงคโปร์เมื่อถึงสิงคโปร์แล้วเนี่ย ระหว่างคอยกำปั่นที่จะไปอเมริกาก็ได้พบกับคุณหมอบัตเลที่นั่น ขณะที่หมอบัตเลตอนนั้นอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ หมอสมิธอายุสิบห้าปี ไปพบกันครั้งแรกที่สิงคโปร์ หมอบัตเลเพิ่งจะมาเป็นคุณหมอยาแล้วก็เพิ่งมาเป็นครูสอนศาสนาในกรุงเทพ ได้ไม่นานนะคะ ช่วงที่หมอบัตเลเข้ามาเป็นครูสอนในกรุงเทพหมอสอนศาสนาด้วยเป็นหมอยาด้วยเนี่ย ก็ได้พบกับหมอดีนนะคะวิลเลียมดีน คุณหมอวิลเลียมดีนเนี่ยจะมาเป็นครูสอนศาสนากับพวกจีนในสยาม กว่าจะได้มีเวลาตั้งตัวเป็นครูไปสอนพวกจีนในเมืองจีนต่อไปนะคะ คือการ เป็นการมาซ้อมค่ะ ฝึกพูดภาษาจีนสอนคนจีนในสยามก่อน แล้วก็เมื่อที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญแล้วก็จะถูกส่งต่อให้ไปเป็นครูสอนศาสนาแก่พวกจีนที่ที่เมืองจีนต่อไป ดูเขามีความ วิริยะอุตสาหะความพยายามมากที่จะเผยแผ่ศาสนาคริสต์ของเขาเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับในความมุ่งมั่นในความศรัทธาของบรรดาหมอสอนศาสนาเหล่านี้นะคะมิชชันนารีเหล่านี้มาก ยอมที่จะอุทิศตนมาฝึกฝนใช้ชีวิตอยู่ใน แผ่นดินที่เขาต้องการจะไปเผยแผ่ ศาสนาคริสต์ของเขาไม่ว่าจะเป็นสยามไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนนะคะหรือว่าที่ยวนหรือที่เวียดนามก็ตาม พวกหมอสอนศาสนาเหล่านี้เนี่ยยอมทิ้งชีวิตทั้งชีวิตเลยนะคะทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยในประเทศนั้นๆคราวนั้นเนี่ยกำปั่นไฟไม่เคยมีนะคะในช่วงเวลานั้นหมายถึงว่าช่วงเวลานั้นยังไม่มีเรือกำปั่นไฟ ต้องอาศัยเรือกำปั่นใบ ไปก่อนนะนั้นมันต้องกว่าจะถึงประเทศอเมริกาหรือประเทศในยุโรปก็ใช้เวลานานมาก เด็กชายสมิธก็เดินทาง ถึงฟิลาเดลเฟียนะคะเดินทางไปที่อเมริกาที่เมืองฟิลาเดลเฟียที่มลรัฐเพนซิลเวเนียของ ประเทศ United States of America นี่ในภาษาที่ถูกบันทึกไว้ใน ประวัติหนังสือของหมอสมิธเองนะคะ กว่าจะเดินไปถึงเดินทางไปถึงอเมริกาในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศอเมริกาเนี่ยที่ประเทศอเมริกาหมอสมิธเองก็ได้ไปอยู่กับคุณครูนะคะเจ้าของโรงพิมพ์ ในเมืองฟิลาเดลเฟียนะนะคะ ไปอยู่กับครูเรียนวิชาการ ในโรงพิมพ์อยู่ถึงหกปีเต็มหกปีเศษ จนอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีตั้งแต่อายุสิบห้านะคะเดินทางมาอายุสิบห้า ไปฝึกฝน ทำงานเชี่ยวชาญเรียนหนังสือหาความรู้ในโรงพิมพ์ เป็นเวลาหกปีเศษจนอายุยี่สิบเอ็ดปี สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ก็ สิ้นคราวนั้นก็ได้ไปอยู่ในบังคับของคุณครูเจ้าของโรงพิมพ์ เอ่อก็คือมิสเตอร์ จี กอลลินนะคะ ได้ คิดอ่านที่จะเข้าวิทยาลัย เข้าเรียนต่อนะในระดับวิทยาลัย สักวิทยาลัยใดวิทยาลัยหนึ่ง เอ่อเพื่อที่จะได้เรียนวิชาศิลปศาสตร์ต่อไป นั้นหมอสมิธก็เดินไปเรียนที่มหาวิทยาลัย Madison University นะคะ Madison University ซึ่งในสมัยที่หมอสมิธเขียนบันทึกนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่า Gold Coast University ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Madison University นะคะ เรียนจนครบ จึงมีความจำเป็นต้องเรียนที่วิทยาลัยนั้นและได้ได้รับสัญญา เขาเรียกว่าสัญญาบัตรไม่ยังไม่ได้ถึงระดับปริญญานะคะสัญญาบัตรเป็น ปริญญาของมหาวิทยาลัยนั้นด้วยเป็นน่าจะเป็นการศึกษาหรือเรียนทาง ทางพระนะคะทางคริสตศาสนานั่นเอง ในปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้ ห้า พวกที่เรียกตัวเองว่า American Baptist นะคะ Missionary Union นะคะ เอ่อ American Baptist กลุ่มนี้เนี่ยก็ได้ตั้งให้หมอสมิธเป็นครู เข้ามาสอนพระเยซูคริสต์ในกรุงเทพ ให้มาช่วยครูโจรก็ให้กลับมาช่วยครูโจรสอนเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในกรุงเทพ คราวนั้นเนี่ยเอ่อเป็นการเป็นธรรมเนียมใน คราวที่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะให้มาเป็นครูสอนอย่าง เป็นเรื่องเป็นราวและให้มาประจำนะ นะก็ถือว่า คราวที่ท่านมาครั้งแรกเนี่ย กับครั้งนี้มันคนละบทบาทกันครั้งแรกมายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะกลับมาคราวนี้เนี่ยปี สองพันสามร้อย เจ็ดสิบหก กลับมาเป็นครูสอนศาสนาเต็มตัวนะคะที่กรุงเทพซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยยังคงครองราชย์อยู่ นะคะ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ดิษฐ์บุญนาคนั้นเป็นเจ้าพระยาพระคลัง น้องชายของท่านคือนายทัตบุญนาคเป็นเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ บุตรชายหัวปีบุตรชายคนโตก็คือคุณช่วงบุญนาคนั้น ของเจ้าพระยาพระคลังเป็นพระนายวัย เราเริ่มคุ้นชื่อแล้วนะคะพระนายวัยเนี่ยมีชื่อทั้งในภาพยนตร์และในละคร ที่จะพูดถึง พระนายวัยผู้สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ สมเด็จเจ้าพระยาทูลกระหม่อมใหญ่ทูลกระหม่อมพระองค์ใหญ่เนี่ย ยังทรงผนวดอยู่ที่วัดบวรนิเวศ ก็คือรัชกาลที่สี่นะคะ ส่วนสมเด็จเจ้าพระยาทูลกระหม่อมน้อยพระองค์น้อยเนี่ยทรงเป็นกรมนะทรงกรมแล้วเป็นกรมขุนอิสเรศรังสรรค์ประทับอยู่ที่วังเดิม เคียงวัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวราราม คือท่านยังอยู่วัดพระราชวังเดิม ในปัจจุบันนี้นะคะพระราชวังเดิมก็คือพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่อยู่ในกรมอู่ทหารเรือ ท่านยังประทับอยู่ที่นู่น ทูลกระหม่อมพระองค์ใหญ่ พระองค์น้อยทั้งสองพระองค์นี้เนี่ย พร้อมกับหม่อมราโชไทยก็ได้เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างชำนาญมาก สื่อสารภาษาอังกฤษทั้งทั้งสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วก็รัชกาลที่สี่เนี่ยนะคะ ท่านเป็นได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็จะสื่อสารเจ้าพวกเจ้านายหลายๆพระองค์หลายๆท่านในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ได้เรียนภาษาอังกฤษเช่นกัน มากบ้างน้อยบ้างก็ แล้วแต่นะคะเพราะว่าทูลกระหม่อมพระองค์ใหญ่ได้โปรดอนุญาตให้ให้คุณครูนะแคสเวลนะ ไปสอนพวกนักเรียนที่อยากรู้ภาษาอังกฤษที่วัดบวรนิเวศ ใครอยากเรียนหนังสือเรียนภาษาอังกฤษท่านก็จัดให้นะคะให้ครู ครูฝรั่งมาสอน แต่ให้ไปเรียนที่วัดบวรนิเวศซึ่งท่านเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่นั่น ในสมัยนั้นเนี่ยมีนายห้างอังกฤษเพียงสองนายนะคะก็คือ มิสเตอร์เฮคนหนึ่งกับกัปตันบาวอีกคนหนึ่ง นอกจากสองคนนี้แล้วพวกฝรั่งในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีมากขึ้นบ้างนะแต่เป็นเพียงพวกบาทหลวงแล้วก็พวกครูอเมริกัน พวกกัปตันกำปั่นใบแล้วก็พวก คนผู้ช่วยกัปตัน เรือสยามหลายลำ แต่กำปั่นฝรั่งเนี่ยไม่ใคร่จะเข้ามาซื้อขายสินค้าเพราะว่าค่าปากเรือนั้นยังแพงเหลือเกิน มีกำปั่นจากเมืองบอมเบย์ปีละสามลำเท่านั้น ส่วนสำเภาสำเภาจีนนั้นเหมือน อย่างปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก กำปั่นสยามหลายลำก็จะบรรทุกสินค้า ขาเข้าขาออกไปเมืองจีนบ้างเมืองสิงคโปร์บ้างแล้วก็เมืองปัตตาเวียบ้างนะคะ ช่วงปลายรัชกาลที่สามเนี่ยก็ยังทำการค้าขายอย่างรุ่งเรืองเฟื่องฟูมาก ในปลายของรัชกาลที่สามเนี่ยพวกอเมริกันแล้วก็พวกอังกฤษ ได้คิดอ่านตั้งใจจะเข้ามากรุงเทพเพื่อขอทำพระราชมัยตรีใหม่ ก็คือจะแก้สนธิสัญญาเดิมเนี่ยนะคะ ให้เลิกสัญญาเก่าซะแล้วก็เรียกภาษีปากเรือ แพงเกินไปให้ปรับ สนธิสัญญา นะคะ การค้าขายกับต่างประเทศ จะได้เพิ่มพูนมากขึ้น ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พวกอเมริกันได้ใช้เจ ลาบัสเตียนนะคะเข้ามา ด้วยเรือกำปั่นรบ ชื่อว่าพรีมัสเรือพรีมัสเนี่ยนะคะเอาเรือพรีมัสเข้ามา เพื่อที่จะในในในลักษณะเหมือน ก็คือเอาเรือกำปั่นรบนะคะ ก็เพื่อให้เราเนี่ยมีความเกรงเกรงอกเกรงใจ มิสเตอร์ บาลัสเตียเนี่ยเป็นราชทูตกับบูรี่นะคะเห็นทีจะไม่สนิทกันเท่าไหร่นักในช่วงนั้น เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยอหิวาตกโรคในกรุงเทพกำลังระบาด เพิ่งจะสงบลง บูรี่จึงห้ามไม่ให้พวกนายเรือแล้วก็พวกลูกเรือเนี่ยติดตามราชทูต ไปเพราะว่า ให้ติดตามราชทูตไปเป็นการประดับเกียรติในการที่จะหนุนช่วยให้ราชทูตทำ แก้สนธิสัญญา แล้วแล้วก็ทำสัญญาทางราชไมตรีค้าขายกันอีกทั้งให้ทั้งสองฝ่ายนั้นประสบความสำเร็จ ฝ่ายเจ้าพนักงานฝ่ายสยามก็ให้เรือของทางราชการไปรับราชทูตคือมิสเตอร์บารัสเตียเนี่ย เข้ามาพักอยู่ที่หน้าวัดประยูรวงศ์ ราชทูตได้หารือปรึกษากับเจ้าพญาพระคลังคือดิษบุญนาค แล้วก็เจ้าพญาศรีพิพัฒน์ทัตบุญนาคเนี่ย แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ได้ทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้า ทั้งไม่ได้ทรงอนุญาตให้ทำ ทางราชไมตรีต่อกันด้วย คือราชทูตก็มีความเสียใจนะคะที่มาทำงานครั้งนี้แล้วไม่สำเร็จ ไม่สมปรารถนาก็กลับไปตัวเปล่าในในช่วงเวลานั้นเอ่อมีเรื่องที่ในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่สามกล่าวพาดพิงถึงหมอสมิธเอาไว้หน่อยหนึ่งในตอนท้ายว่าท่านพญาศรีพิพัฒน์รัตนราช โกษาตอบความว่าทูตเข้ามาครั้งก่อนๆก็จะมีขุนนางเข้ามาเป็นยศศักดิ์อย่างมากครั้งนี้โยเซฟ ลาบัสเตียเป็นทูตเข้ามามีแต่ตัวคนเดียว อีกพระราชสารก็ให้มิสเตอร์สมิธบุตรหมอยอนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นคนหิ้วตามก้นกับร่มอีกหนึ่งคันหนีบลักแร้เข้ามาเท่านั้นผิดด้วยธรรมเนียมฝ่ายสยามเป็นยิ่งนัก จะให้เข้าเฝ้าก็ไม่ได้อันนี้ก็เป็นบันทึกว่า เหมือนกับ ลาบัสเตียนเนี่ยโยเซฟลาบัสเตียนเนี่ยจะเข้ามา แก้ไขเจริญราชไมตรีเนี่ยเข้ามาแบบไม่สมพระเกียรตินั่นเอง เออเซบัสลาบัสเตียนก็เลยตอบว่าเดี๋ยวนี้ธรรมเนียมยุโรปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะธรรมเนียมใหม่ไม่เหมือนเมื่อครั้งก่อน การใช้แต่ราชทูตผู้เดียวเท่านั้นราชสารก็ไม่ได้มีผนึกถือว่าตัวราชทูตเป็นใหญ่ อันนี้ก็คือข้อความที่โยเซฟลาบัสเตียนเนี่ยแก้ต่างนะคะอธิบายว่าธรรมเนียมในยุโรปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไม่ต้องมีขบวนมากมายเหมือนสมัยก่อน ว่าแล้วก็โกรธแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินออกไป หันหน้ามาว่าหนังสือเจ้าแผ่นเจ้าแผ่นดินอเมริกันที่เข้ามาครั้งนี้จะรับหรือไม่รับ หันมาแบบ <laughs> มีอาการโกรธแล้วก็หันมาถาม เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาว่าตกลงหนังสือจากเจ้ากรุงแผ่นดินอเมริกันเนี่ยที่ถือมาเนี่ยจะรับหรือไม่รับ ท่านเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาก็เลยตอบไปว่าหนังสือนั้นจะส่งให้ก็รับ แต่ที่จะให้ไปเฝ้านั้นไม่ได้เพราะมันผิดธรรมเนียม อันนี้ก็ ท่านก็ไม่ไม่เบานะคะท่านทัดบุญนาคเนี่ยท่านก็ไม่เบา ท่านก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันท่านบอกหนังสือเนี่ยจะให้รับก็รับได้แต่จะให้เข้าพบไม่ให้เข้าเพราะผิดธรรมเนียม ดังนั้นในวันที่สิบสิงหาคมนะคะสองพันสามร้อยเก้าสิบสามปลายรัชกาลที่สาม พวกอังกฤษก็เลย รู้แล้วว่าถ้ามาแบบอีลองกองแก๊ง อเมริกาเนี่ยอเมริกันชนเนี่ยสไตล์อเมริกันชนเนี่ยไม่สำเร็จแน่รัชกาลที่สามไม่ออกมารับ สารแน่นอน แล้วก็ไม่ต้อนรับราชทูตแน่นอน พวกอังกฤษก็เลยแต่งตั้งเซอร์เจมส์บรูคส์นะคะเซอร์เจมส์บรูคเนี่ยเป็นราชทูตนำกำปั่นเรือรบสองลำชื่อสฟินสฟิงส์ สฟิงนะคะลำหนึ่งอีกอีกลำหนึ่งชื่อ เนมิเนมิเนมิซิสนะคะเนมิซิสกับสฟิงค์ เข้ามายังกรุงเทพคิดอ่านจะทำหนังสือสัญญาเป็นทางราชการราชไมตรีต่อกัน เซอร์เจมส์ครุกเจมส์บรุกคนนี้นะคะ พระราชพงศาวดารไทยเนี่ยเรียกว่าเซอร์เยมบุรุก <laughs> บางแห่งก็เรียกว่าเยซับบุรุษเยซับบุรุษ ออกเสียงแบบไทยนะคะเจมส์บรุกเนี่ย แล้วก็ลากเสียงยาวตามเสียงภาษาไทย วันที่สิบสิงหาคมกำปั่นทั้งสองลำก็เข้ามาทอดสมอที่ปากอ่าว ปากทะเลสยามแล้วก็ส่งเรือลำเล็กนะคะเข้ามายังกรุงเทพมีคนนำร่อง ชาวสยามกลับพาเรือไปติดโคลนที่ปากอ่าวเสีย จะด้วยความเลินเล่อหรือด้วยการคนนำร่องแกล้งก็ไม่ทราบนะคะ เจ้าพนักงานสยามจึงจัดเรือรบไปรับราชทูตและบริวารให้เข้ามายังกรุงเทพถึงแม้ว่าราชทูตพวกนี้เนี่ยและบริวารเนี่ยพร้อมกับ ทำการ เอ่อ เข้ามาทำการโอโถงสง่างามก็ยังหาสำเร็จประสงค์ไม่ ถึงจะมาแบบเต็มยศนะคะโอโถงสง่างาม ก็ยังทำราชไมตรีกับรอสามไม่ไม่สำเร็จคือท่านรัชกาลที่สามนี่ท่านก็ ท่านก็รอบคอบคิดเยอะนะคะเนื่องจากว่าท่านเป็นเจ้าสัวนะคะ สมญานามท่านเป็นเจ้าสัวท่านเป็นพ่อค้าท่านก็เฉลียวฉลาดรอบคอบ คิดมากแล้วก็อาจจะถือพระองค์พอสมควรนะไม่ให้เข้าพบง่ายๆเอ่อ รัชกาลที่สามได้โปรดเกล้าให้ทำกระทงไปลอยที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อบูชาสมโภชเทพารักษ์ที่รักษาปากอ่าวสยามบันดาลให้เรือกลไฟเนี่ยติดขึ้นติดตื้นซะ เข้ามาไม่สะดวก ใช้เล่นสายมูนะคะ เอ่อเรียกว่าเล่นพิธีกรรมเลยเล่นเปลี่ยนด้านพิธีกรรม ในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันสามร้อยเก้าสิบสามราชเอ่อราชทูตจากอังกฤษเซอร์เจมส์บุ๊กเนี่ยต้องกลับไปแล้วก็มีความเสียใจว่าไม่สำเร็จราชการดังประสงค์ในการนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้ พระนายวัยก็คือคุณช่วงบุญนาค เลื่อนเป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เพราะว่ามีความชอบเป็นอันดับในราชการคราวนั้นนะคะแล้วก็ อวยยศขึ้นมาเป็น เจ้าพระยาเลยนะเป็นพระยาเป็นพระยาศรีสุริยวงศ์เลื่อนยศเร็วมากและได้ขึ้นเป็นพระยาตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เรื่องราวของ ฝรั่งที่เข้ามาในสยามยังไม่จบนะคะแต่วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะเล่ากันเพลินทีเดียวยาวไปเลยนะคะติดตามเรื่องราวได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ